อายุ 12 เดือน ทักษะ รู้จักมองหรือชี้วัตถุ คนที่คุ้นเคย เมื่อถูกถามว่าอยู่ไหน อุปกรณ์ วัตถุที่เด็กคุ้นเคย เช่น รถ หวี แปรงสีฟัน ช้อน บอล ถ้วย ตุ๊กตา ขั้นตอน วิธีประเมิน 1. ผู้ประเมิน ถามพ่อแม่ผู้ปกครองถึงวัตถุที่เด็กคุ้นเคย แล้วเลือกมา1ชิ้น
คุณแม่คะน้องคุ้นเคยกับสิ่งของชิ้นไหนบ้างคะ
รถกับบอลค่ะ
2. ผู้ประเมิน วางวัตถุห่างจากเด็ก 1 เมตร ให้เด็กมองเห็นวัตถุนั้น และชวนเด็กพูดคุย 3. ผู้ประเมิน ถามเด็กว่า จุดจุดจุด อยู่ไหน หรือถามถึงคนที่เด็กคุ้นเคย ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันเช่น พ่อหรือแม่อยู่ไหน เกณฑ์ผ่าน เด็กชี้หรือมองไปที่วัตถุหรือคนที่คุ้นเคยได้อย่างน้อย1ใน3ครั้ง
เลชอบเล่นรถใช่ไหม ไหนไหนรถอยู่ไหน เก่งมากครับเล เลบอลอยู่ไหนครับ เลบอลอยู่ไหนครับ ใช่เก่งมาก เก่งมากครับเล